ยอมยอมยอมนะครับ
<laughs>
มาพูดถึงคู่เพื่อนซีกันอีกหนึ่งคู่กันดีกว่านะครับอย่างคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสออกมาว่าเธอเนี่ยได้เกาะคุณอ้ำพัชราภาดัง
ค่ะ ใช่คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับแบบว่าอะไรอะไรคุณปุ๊กลุกก็จะโพสต์หาคุณอ้ำคุณอ้ำอะไรประมาณนี้คนก็เลยเหมือนเมาว่าเกาะกระแส
อืม ใช่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกลุ่มแฟนคลับออกมาแล้วนะครับบอกว่าเออเนี่ยก็เข้าใจถึงความรักแล้วก็มิตรภาพที่คุณปุ๊กลุกเนี่ยมีให้กับคุณอ้ำพัชราภาครับ ปิดฉากนะครับคำว่านางเอกหน้าคมเกาะกระแสซุปตาอันดับหนึ่งดังเมื่อชาวเน็ตตั้งกระทู้เอ่ยชมในมิตรภาพที่น่ารักแบบพี่น้องของปุ๊กลุกฝนทิพย์กับอ้ำพัชราภาครับพอปุ๊กลุกนะครับได้ทราบถึงข่าวนี้เนี่ยก็ถึงกับยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเธอเนี่ยเชื่อมั่นมาตลอดว่าคนต้องมองเห็นในความจริงใจและความรักที่มีให้กับพี่สาวคนนี้ครับ
อย่างที่หนูบอกแหละค่ะว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ เช่นแบบบางคนเขาจะคิดยังไงมันก็นานาจิตตังเนาะ แต่ว่าคือถ้าเรายืนอยู่ด้วยความจริงใจความรักอะไรเงี้ยหนูเชื่อว่าวันหนึ่ง คนก็ต้องมองเห็น ความไม่จริงใจคนยังมองเห็นเลยเพราะฉะนั้นความรักความจริงใจก็ต้องมองเห็นอยู่แล้ว ก็ดีใจค่ะ จริง ๆก็ อืมอย่างที่หนูบอกว่าจริงๆเราก็มีความสุขอะเวลาที่เราได้ได้ให้แบบเรารักใครสักคนนึงหรือว่าเราจริงใจกับใครสักคนนึงมันก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาจับผิดว่าเราไปว่าอะไรใครหรือเปล่าเพราะเรามีแต่ความรักให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งมีคนเห็นก็ดีใจค่ะ
แฟนคลับแบบเข้ามาหาหรือยังปุ๊กลุกอ้ำ
ก็ยังนะคะก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ความรักพี่น้องด้วยละกันค่ะ ก็ไม่หนูก็ไม่ได้ขออะไรมากก็ก็แค่มีความสุขที่ได้เห็นเราได้มีความสุขด้วยกันแค่นั้นเองค่ะ
คือนี่ไงเขาบอกว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน
ครับ ใช่
คือถ้าเกิดสมมติคนอยากจะเกาะกระแสนะโอ๊ยไม่มาใส่ใจจนถึงทุกวันนี้หรอก
อืมใช่เพราะว่าก็นานแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช
นะค่รับแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ก็งานแน่นเลยทีเดียว
ถูกนะคะ
นะครับทั้งสองคนเลย